ไผ่สองเถาพี่น้องเด้อสิพากันพุดมักอันทั่วดินต่อพี่น้องเนี่ยหัวชิงไข่อันนี้อันอ้อยอำมาลาพี่น้องมาพังไว้ขึ้นเสยเนาะแต่ว่าน้ำบอกว่า ปีกล้วยค่อยออกเลยพี่น้อง <laughs> อิหยังก็จะมาออกยามนี้อ่าแห้งกับบ่มีน้ำโหดอยู่อ้าวคือออกไว้เทต้นน้อยๆเตี้ยๆนึงตัวนี้ได้สะตัวนี้ก็ยังไม่ออกเนาะโอ้ไปหาหิวน้ำมาโหดสักก่อนพี่น้องอันนี้ยังไม่ออกเนาะอันนี้กล้วยน่าจะเป็นกล้วยตุ้ยๆนะจักกันได้กล้วยตุ้ยๆจักกันได้กล้วยชุกเขียวพี่น้องเอ้ยงงเด้มันปลูกสลับกันคอยอันแลกน้ำพักมาให้เจ้า
เอา
น้ำพักเขาจะมาขายน้ำผักบัตรละหามาขายน้ำผัก
เออเปิดอยู่
คอยเลยเอาธงหนึ่ง
ถุงไปเลย
วันนี้อำมาลากับเจสซี่จะมาขุดมันฮะ
บอก ถุงไปเลย
ซาบาทฮะ
เจ้าเรียกเจ้าถุง
มากกว่าก็เอามาทั่วแรกเอาแล้วเหรอ
ถุงนึง
ถุงเดียวเลย
ถุงเสือนำ
จะรู้ไหมล่ะ
สบายดีก็ยังว่าอยู่คอยอยู่กินน้ำผัก อันนี้ปลามันหืนเอายอดมันปูยามปวด
โอ้ยหิวเพื่อนเขากับบักหลายๆอันนี้อันนี้โตโตห้ามบ่ได้อันดึงแม่นบ่เนี่ย
อืม
ไหนว่าสิขุดมักถั่วดินหรือสิขุดมัน
เอาก็จะบอทาเข้ามาก่อน
อืม
ปีมันก็ออกไว้แท้
ออกยามแล้งเฮาได้สิอันนั้นซะเฮ้ยเฮาได้สิมีน้ำโหดจะว่ากล้วยหยังข้อยว่ากล้วยชุกเขียว
กล้วยน้ำว้า
กล้วยชุกเขียวแล้วก็กล้วยนางตุ๋ยนะ
สิได้อยู่อัน
สองหวี
สองปีว่าจากเธอ
เพราะว่ามันต้นน้อยๆเตี้ยๆนะ
ตายเลย
กล้วยชุกเขียวตัวนี้นะตัวนี้นะกล้วยนางตุ๋ยนี่นะอย่าไปเฮ็ดกับมันกล้วยชุกเขียวนี่กล้วยนางตุ๋ยนี่สองเหงานี่
เนอะ อันนี้มันมันขาวเลยนะ
อืม
น้ำปิ้งบ่แม่นอันนี้นะมันแดงอันนี้นะ
นั่นเด้ พอแล้วพี่น้อง จึบ จึบ ขุดให้สร้างหมกสร้างว่าแห้งกะว่าแซ่บอยู่ เนี่ย แซ่บเพิ่นเอามาหมกมื้อนะเพิ่นว่า
แต่มันหวานด้วยนะ
ญาติกันกิน
แต่เฮาก็ยังเอาไปเผากิน
<laughs> ญาติกันกินว่าซั่นสร้างก็ได้
มื้อนี้ที่มาเฮาสิไปที่เด้อ
พังเบิ่งเขาว่าสิสิพาไปทางใด หัวน้อยนะ
นี่ไง
นี่หัวขาว นี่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 พี่น้อง จะขุดมันให้เบิ่งนะ ขุดถ่าเอ้ยสีกับ อัมรา สิเพิ่นกำลังม้า
ฮู หัวขาวนี่ไม่ให้นะจะสิจะเอามือเผา
<laughs> มันก็ลายอยู่เด้โอ้
อีโพอีเม
<laughs> พูดให้ละมกแหน่เฮ้ยเห็นมากก็ได้
อันนี้กินได้อยู่มันแบบแม่งมันจากกะเล่
อาเตี้ย บ่มันบ่แม่น
ทางนี้บ่ได้แม่งนะทางนี้
ทางนั้นมันปลูกก่อน
ทางนั้นมีแต่ติ้ง
ทางนั้นปลูกก่อน ทางนั้นมันปลูกก่อนเฮาปลาแล้ว เออเฮาปลาแล้วทางนั้นน่ะ เออนี่ทางพี่ เออสิก้นให้มกอยู่ดิ
โอ้ย
เว้ย
มันสิเป็นหัวอยู่
หัว นี่
อืมงามอยู่เด้เนาะ
ขี้ฝุ่นเต็มหน้าโทรศัพท์
หูนี่นี่
ทุกคนเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อันนี้อะติ่งมันด่ะ
อืม แม่งแล้วตอนนะ
นี่เป็นแม่ โอ้ยเสียดายเด้
ยัง
เจ้าอะไรเป็นผู้เอาอันเมง
มันไม่ได้แมง ขากอะไรนะเฮ้ย มันขาวนี่ไปตามติ่งพี่น้อง นี่ตอนนี้มันเยอะนี่นี่หัวหน่อยบ่ หัวน้อยก็เอาละ อืม
กำลังเข้า มันขาวมันคือว่าไปตามแนว ตามห้างโย
โอ้ ว่าสิไปขวนบักถั่วดินพี่น้อง เพิ่นเพราะว่าอยากขุดมัน อืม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  มันถือหัวมันแล้วนะ
มันน้อย ของมันน้อย
โตโตรุ่นนี่เนี่ยคือสิบ่ได้ขายดอกพี่น้องคิดว่า
ชีวิตกิจ
สิได้เอาไว้กินมันใกล้สิเบิดแล้วเนาะทุกคนจังนั้นมันผัดหนาวผัด สิป๊าดโธ่ จังนั้นมันหนาวผัดสิบ่มีมันหมกอีกเนาะพี่น้อง เนี่ย ถ้าแม่นมีบ่ปลูกนะสิปลูกไว้หลายๆอยู่ทุกคน พอพอจะไปดึงว่า หากก็ขาดเบิดตัว อันที่จริงเขาก็ปลูกไว้อยู่พี่น้องอยู่ในอันเฮือนนะ ประมาณ สองสามคูนี่แหละ พอได้ขวัดอยู่ พอได้ไว้อันเอาแนวมันอยู่พี่น้อง อืม หัวใหญ่เสย
นี่มีแต่ติ่งมันเด้อ เพราะว่ามันมันขาดแล้วมันก็ ปงขึ้นมาใหม่ติ่งมัน
วันนี้ดาราสาวจะมาขุดมัน อำมาลากับเอยสี
แต่ละสาวท่าน อาตีได้เสลงแล้ว
อาร์ตี้ว่าสิไปมันคึมก่อนจากสิลง โอ้ หัวนี้ก็พอหมกอยู่นะ
ดินมันหลวมเนาะ ดินไม่ว่ามันยังนั่นอยู่
อืม
มันบ่ทันเจ็บ
นี่นี่
โอ้ยโอ้ยตาย
นี่นี่
ซับแล้ว น้อยก็แซ่บเด้อ
มีแต่ผู้มาเอาเครือนำเด้อพี่น้องไปปลูกเมื่อวานนี่ก็สร้างเพิ่นเอาเมื่อเขาเจ้าก็ขอไปปลูกเนาะ เพราะว่ามันมันแซ่บพี่น้อง มันอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็เอ่ย มันมันผุมันอันนี้นะมัน มันแซ่บกว่ามันปกติที่ปลูก ทั่วไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นมันมาแต่ไทยพี่น้อง ส่วนมากของปลูกของฟังบ่เอื้อจะมาแต่ไทยเบิดเนาะพี่น้อง สั่งมาแต่ไทย พืชผัก ทุกอย่างก็คือเอามาจากไทยหมดเลย เพราะว่าของลาวมันก็มีแต่ว่ามันก็ มันไม่คือของไทยของไทยมันแซ่บ เราก็เลยหาแต่ของไทยมาปลูก อันนี้ก็ของไทยเนาะทุกคน มันไทย
ตัวนี้บ่ได้เอามานะอาตีน
หึ บ่เหลว
นี่
อืมอื
แม่งกำลังจะเข้ามา
ม แม่งกำลังลงอืมพี่น้องป้าดเทรดติ้งนั่นน่ะ โอ้ก็คักเด้
อันนั้นบ่
ถูก
ผู้ใดคือมาอารมณ์ดีแท้เดี๋ยวนี้
บ่ดินดินตัวนี้น้ำดินผงเนาะรถตัวนี้นะ คันรถดินมากก็สิเอาลงอยู่พี่น้องจากสองรถ ถมในนี้เพราะว่า เกาะเฮือนครัวออกมานี่สักต้นหนึ่งแล้วมันสิตกนี่ต้นหนึ่งเพราะว่าดินบ่เอื้อมันสิตัวต่ำตัวสูงเนาะ แปลว่ามันสิสโลปลงมาแนวนี้นะก็สิเอามาถมอยู่ก็สิพอปลูกมันอยู่พี่น้อง เอาลงอีกจักสองโหลดสามโหลดผมบ่จักในนี่นี่พอได้ถมไว้บ่อนก่อครัวเนาะน้อยบ่หลายก็เออ อันก่อครัวออกมาแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำครัวบ่แล้วก็อย่ามันพี่น้องขอให้มันมีหลังคาก่อน
เอาไหม
พอได้ซน
ปิดเอาไหม
อื้ออืมหัวน้อยเด้อเอ้ย
น้อยก็เอาน่ะ
อืมเจ้าจะขุดหลายๆจักหน่อยเอามาลามาสิบ่มีบ่อนขุด
พุ่น
พุ่นก็ได้
แม่เลิกมันยังมายาวอยู่
พุ่นกันให้หมู่ขุดนำแหน่หมู่อยากขุดเอามาโลดตัวเทิงน่ะก็ได้ <laughs> พุ่นไปหิ้วน้ำมาหดอันกอไผ่พู้นไป
บ่ได้ว่าเด้อที่อยู่ฮึ
เออ
ต้นพักน้ำเพราะว่ายังเฮ็ดเพื่อน
ไป หาหิ้ว
วันนี้ฉันจะเอาโมโม
มันใหญ่เออ
ขอโทษนะ
ฮะอิหยัง
เอามาเห็นฉันจะเอา
อืม
ฉันจะกินหัวนี้
หัวใหญ่คักเด้เดี๋ยวสิหิ้วน้ำมาหดอันอันนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าเรายังบ่มีไดเนาะสิหิ้วน้ำมาหดกอไผ่ยังมีหมักถั่วเสยเด้อเฮ้ยเบิ่งแหน่โอ้มันฝ่อล่ะ <coughs> มันมากับกอไผ่นะเนี่ย
ทั่วน้ำหมอกปลาไว้นี่แหละแล้วจะเอาในปลูกไว้เลย
นี่ดิ
เป็นนอกข้างใน
นี่ใส่ข่อยเอามันนั่นแซงมาปลูกพี่น้องแคมหัวนี่สิเป็นบ่เป็นบ่รู้แต่ว่าเอามาปลูกแล้ว
นี่เงินน้อยอีละเธอทำไมได้โฮดน้ำมาเนาะ
อืม
แน่นอนมันนี่
ใช่
สองนอเลย
เออ เออ มันซุ่มเด้มันขี้งัวตัวนั้นเด้ขึ้นบ่ตัวนั้นมันนี่ดินี่ตัวหน้านี่
นี่โอ้ยเอามาแกงอุ้ยที่หาเงินซักน้ำไม่ไหวจะเป็น <laughs>
<laughs>
เนาะหน่อมัน
น้อมันขึ้นแล้ว แต่ว่าอันกิมชุงนี่คือยังมีสมอยอยู่
กินซุ่งเนี่ยมันแห้งกระปูตื่น
มันขึ้นโคน
อืมมันขึ้นโค่นแล้วแต่มันก็บอกขึ้นโค่นดอกพอเอาดินมาให้เจ้าเขามาถม
มันคืออยากเป็นน้ำสาร
เอามันก็เป็นแล้วว่าเบาเป๊ะ
บ่ของอาอาบ่เห็นเป็นเด้อันนี้ห้องก็หนาวนะมันอยากเป็นน้ำ
เนาะ หาพันธุ์ใหม่มาปลูก
บ่บ่บ่พอแล้วหกแล้ว อันนี้ข่าจ้ะทุกคนเป็นคนมีข่าเนาะ ข่าประมาณห้าหกหลุมกระต้องอยู่ อันนี้กล้วยเพิ่น กล้วยปลูกกับหัวเอออันนี้นะ อันนี้นะกล้วยอันนี้นะปลูกพร้อมกันก็ไอ้แขก ไอ้แขกเราจนจะได้ขายหมากมาแล้วห้องข่อยน้องก็ได้ศอกหนึ่ง จ้ะ ไปเดี๋ยวรออันเพื่อนๆมาสะก่อนพี่น้อง จังมาเบิ่งอีกทีหนึ่งอือเฮ้ยเฮ็ดบด <laughs> เฮ็ดบดเฮ็ดแห้ง อืม ฮะ มันนี่
สาม
สามเดือน สามเดือน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เออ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 
ห่วยดังอะไรเนาะ
อืม จ้า วางแผนไว้แล้วจ้า อืม
งามเนาะ
ไปผู้พ่อบ้านก็มามื้อนี้เป็นวันอีหยัง เอาอีกแล้ว <laughs>
พี่น้องอ่า ยันพ่อบ้านบ่ว่างงานลาดงานลวงหลาย ยันบ่ทั่วบ่เทิงขวา ไอ้สี
โอ้พี่น้องให้สิเพิ่นเบิ่ง
แม่งเนาะเฮ้ยบ่เห็นเห็นนะ
อันนี้ซะก่อนจึงจะไปขุดมันเนาะ
ไปหน้า
อ่ะ
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะคือจะว่า แม่แม่แม่
อืม
เนาะบ่ได้ออกล่าครับ ตามเจแล้วเอาไอ้ บ่ได้ออกล่าแม่งกระลุงกันนะ
อื้อ
แต่ว่าเจแหล่กับบัวนี่ปะ
อืม
ไปบอกบอกบอกร้อยบอกวันว่า เออ
เอาอีกแล้วอืม
เนาะ
น้อยหรือใหญ่
พอดี
พอดีบ่บ่ใหญ่เนาะ เฮาน่ะอยากน้อย
ใช้ห้องใต้ดินไปด้วยจ้ะเฮ้ย
ห้องใต้ดินบ่มี ไว้ลุมลุมหลบภัยอยู่
ทางห้องใต้ดินนะบอกแน่
เห็นบ่เนาะอันทางไทยนะ อันเขาเจ้ามีห้องใต้ดินแล้วเขาเจ้าไปลุอยู่อันพืชนะ
อืม
อืม
ทางนี้ห้องใต้ดิน
ว่าจะเออว่าจะเฮ็ดอยู่หั่นแล้วห้องใต้ดินนั่น
เฮ็ดไว้นี่เฮ้ย ผู้หลบภัย อ๋อเข้าไวเถอะนะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยปีหน้านี่ก็ได้ขึ้นแล้วเพิ่นนะ
อืม เออสาธุ
เจ้านี่เสาเทียงก็ยังบ่ได้อยู่ ขึ้นที่นี่เหรอ
เจ็ดปีแล้วเศร้าก็ยังบ่ได้
อ่ะเร่งสร้างเร่ง สร้างเลยเร่งเร่ง
<laughs> อืม
บอก
บ้าจะหยุดสองสามมื้อเลยเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สองเฒ่าเสียมลาพาจากก่อนละกันบ่สุขุสุคนให้ชื่อเพิ่นไปหาขุดมันเจ้า
เดี๋ยวให้เจอามาลากขุดมัน
สบายดีเด้
งานบ่บริบาล
ออันนี้พยาบาลมาคุมงานเอง
คุยขนาดเห็น
ถาม เดี๋ยวมันก็บ่ถามอย่ามาล่ามันคือกี่ผู้แพ้บ่ถามพ่อบ้านว้า
เอ้า
พาลีลม
<laughs>
มาว่า ใช่
สิไปถ่ายคลิป <laughs> นี่แหละ
เปิดนะ
ก็ต้องเปิดมาแต่แทมแคมทางพุ่นเออสิธรรมดาบ่คลิปเรานั่น <laughs>
ก็นะใกล้แล้วล่ะพี่น้องข่อยนี่เองนี่แหละ
แม่นบ่เออ
เพื่อนข่อยเลยบรรณาเขาก็เฮ็ดแล้วเลยเด้นะมันก็อืมมันค่ำเขาก็มาเฮ็ด
งานเจซีนะ <laughs> โอเค <laughs>